ร่วมแรงร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาตัวเองก็เหมือนรักษาคนอื่นไง ใช่ไหม เนี่ยอดทนเอาหน่อยไม่ตายหรอก ตายก็ตายไป นะ จริงไหมยังไงมันก็จะตายตายวันนี้ก็ไม่ได้เปลืองข้าวอีกอ่ะนะ จริงไหม
เดี๋ยวก็เกิดใหม่
โอ้ยตายเกิดมาตายเล่นกูว่าไม่ตายจริงๆหรอกมึงเชื่อสิ จริงไหมเนี่ยถ้าหลวงตาพูดอย่างเงี้ยฮะ ก็มาพูดได้สิหลวงตาไม่เดือดร้อนทำไมกูจะไม่เดือดร้อน จริงไหม ในจิตใจมีแต่ความเมตตางั้นนะ จริงไหม แต่ทำยังไงได้พวกเราถ้าเมตตาตัวเองจริงๆก็รักษาตัวเองสิ นะ ระมัดระวังเพื่อจะยับยั้งเชื้อตัวนี้ จริงไหม โอ้ยสมัยก่อนเขาก็มีโรคห่าเหมือนกันแหละแต่มันไม่มีสื่ออย่างทุกวันนี้ เห็นไหมทุกวันนี้เอะอะก็รู้กันไปหมดทั้งโลกแล้วจริงไหม เหมือนพระสอนกันเป็นบ้าเป็นบอเขาก็สอนกันมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนั่นแหละ นะบูชาโน่นบูชานี่อยู่เรื่อยไม่บูชาตัวเองเลย นะ มีแต่ความกลัวไปบูชาอะไรก็ไม่รู้ นะไปบูชาไฟบูชาต้นไม้ไปบูชาอะไรอะ พระอาทิตย์พระจันทร์พระอะไรเขาก็ไม่รู้ ทำไมไม่บูชาตัวเองบูชาพ่อแม่ตัวเองอะ ฮะ ก็เพราะมันกลัวไง เนี่ยยุคนี้ยุค อะไรยุคโซเชียลยุคอะไรนึกว่าคนจะพัฒนาขึ้น มันก็ยิ่งโง่ลงกว่าเดิมไปบูชามันจะต่างอะไรไปถือผีทงถือผี เหมือนสมัยก่อน สมัยเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่พวก ชาวป่ามนุษย์หินเขาก็ถือกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ยิ่งก้าวหน้าใหญ่เลยกูว่า เนี่ยยุคจรวดยุคปรมาณูยุคนิวเคลียร์ฮะ ยุคว่าคนเจริญก็ยังไปถือผีอยู่เนี่ย ถือสิ่งที่ไม่รู้จักอยู่เนี่ย ฮะ มันไม่ได้พัฒนาเลย ฮะ
มันก็แปลกดีนะหลวงตา
มันไม่แปลกหรอกมันโง่ ฮะไปถือสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อ่ะไปเคารพสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อ่ะ ฮะ
คือด้านวัตถุนี่คือพัฒนามาอย่างมากแต่ว่าทางด้านจิตใจ
โอ้ยที่พัฒนาทุกวันนี้พัฒนากิเลสเพื่อจะสุขสบาย สมัยก่อนเนี่ยคนไปตักน้ำมากินเนี่ย ไกลไหมเกือบกิโล2 กิโลเลยไปหาบน้ำมากิน สมัยนี้ขนาดไปกรอกน้ำใส่ขวดใส่ตู้เย็นมันยังขี้เกียจเลย ทุกวันนี้ไม่ได้กรอกด้วยแค่เอาน้ำออกจากตู้เย็นมากินมันยังไม่อยากหยิบ ฮะ มึงดูคนสมัยนี้สิ ฮะ
คือจริงๆแล้วไม่ได้พัฒนา วัตถุแต่พัฒนากิเลส
โอ้แต่ว่าทุกวันนี้คนเป็นห่วงกันเยอะนะ
ไงคะ
กูว่านะ แค่ขับรถไปอะระวังไว้มึง <laughs> ถ้าพัฒนาจริงๆต้องพัฒนาจิตพัฒนาใจ ฮะ เพราะศาสนาคือใจคนนะถ้าใจคนเสื่อมศาสนาก็เสื่อมเพราะศาสนาคือใจคือคน ถ้าคนเนี่ยแบบเนี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยความเห็นวิปลาสอย่างเงี้ย ฮะ ไปกราบไหว้บูชาอะไรก็ไม่รู้ต้นไม้สัตว์พิการอย่างเงี้ย นะ ฮะ ไปหาอาจารย์ใบหงใบหวยอาจารย์ก็ยังจนอยู่ ฮะ บ้าบอคอแตกไปใครจะมาใบให้ได้ ฮะ จริงไหม แล้วก็ใช้คำ วิ่งตามความฝันดูสิ <laughs> มึงวิ่งตามไม่จบหรอกความฝันเพราะมึงฝันทุกวัน <laughs> จริงไหม มึงต้องวิ่งตามความจริงสิมึงต้องเห็นความจริงสิ ฮะ
จริงๆแล้ววิ่งตามกิเลสมากกว่า
ก็นั่นแหละ ความพอใจไง ความเพลินอ่ะนั่นที่ ฮะ เข้าใจไหมความพอใจ เหมือนพวกไปตกปลามันก็พอใจเหมือนพวกกินเหล้ามันก็พอใจมันถึงทำจริงไหม เพราะมันไม่ยอมขัดใจ การขัดใจนี่คือทุกข์ที่ทนได้ยาก ฮะ ถ้าใครขัดใจได้ก็ชนะใจตัวเองเนาะนกเนาะ <laughs> กูยังไม่กล้าขัดใจมันเลย <laughs> มา <laughs> กูทนได้ง่ายอยู่หรอกนกเอ้ย <laughs> ฮะ มันยังไม่กล้าขัดใจตัวเองกูจะกล้าขัดใจมันยังไง เดี๋ยวมันเอากูตาย ฮะ ทุกคนนี่นะมาภาวนาเนี่ยต้องมาขัดใจฝืนใจตัวเองนะ ขัดจิตขัดใจจนใจบางลงบางลงจนไม่มีใจอ่ะ ในเมื่อไม่มีใจเนี่ยก็ไม่มีที่เกาะเกี่ยวอารมณ์ เพราะมหาเหตุมันอยู่ที่ใจ นะ สัตว์แปลว่าข้อง นะสัตว์โลกทั้งหลายนี่รวมทั้งอินพรหมยมยักษ์นี่เขาเรียกว่าสัตว์ ยังคล้องอยู่ไง ในภพในชาติ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นนะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นนิสัตโต เห็นไหม
แต่เดี๋ยวนี้คนเขาตามใจตามใจ
โอ้ตามใจสิ ไม่ใช่พระอรหันต์ไปพูดแต่ปากหัวเราคือพระอรหันต์อย่างนี้ไม่ใช่ ฮะ อย่างนั้นไม่ใช่ ฮะ มันไม่มีเครื่องวัดเหมือนกับวัดอุณหภูมิโควิด <laughs> ถ้าวัดอุณหภูมิปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วจบเลย อย่างเงี้ย ไอ้ลังนั่งธรรมะอยู่กับกูนี่ตีนยันเลยก็ได้ จริงไหมถ้ามันวัดกันได้ที่จริงมันวัดกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวัดกันไม่ได้เนี่ยเมื่อตัวเองไม่เคยเป็นแล้วมึงไปเชื่อได้ยังไง ตอนนี้มีแต่คนเอาไปแต่งตั้งให้คนนั้นเป็นอรหันต์องค์นี้เป็นอรหันต์มีแต่พวกที่ไม่เคยเป็นน่ะในเมื่อมึงไม่เคยเป็นมึงรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าหลวงปู่นั้นอาจารย์นี้เป็นพระอรหันต์นี่กูก็งงเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ เหมือนมีคนอ่ะนั่งเครื่องบินมาจากนั่นเยอรมันมากราบถามกูเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ถามว่าอาจารย์ครับ โลกนี้มีพระอรหันต์ไหมครับปัจจุบันเนี้ยกูบอกมี ทำยังไงจะรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์ก็มึงฝึกตัวเองเป็นพระอรหันต์สิ มึงค่อยจะรู้จริงไหม
แล้วตกลงเขาฝึกหรือเปล่า
ไม่ฝึก มันก็เป็นอย่างนี้ไม่จะไปถามเรื่องเดิมๆนี่แหละไปวัดไหนก็ไปถามไปหาอาจารย์ไหนก็ถามเรื่องเดิมๆแต่ไม่ลงมือ ฮะ เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย คำสอนท่านจัดใส่พานไว้ โต๊ะอยู่แล้วกับข้าว คือพระธรรมเนี่ย แต่เราก็เดินอ้อมวนเวียนอยู่ในโต๊ะแต่ไม่ยอมไปนั่งกินอ่ะก็ไปวิจารณ์ว่ามันต้องเค็มมันต้องเผ็ดเนี่ย นะแต่นั้นไม่ใช่หน้าที่ของเรารู้ว่ามีเราทำเอาสิ ฮะเราก็คนเหมือนกัน เราขาดอะไรล่ะ ฮะ จริงไหม ความรู้ก็อยู่ในความหลงนี่แหละบัณฑิตกับคนพาลก็อยู่ในใจเรานี่แหละไม่ใช่อยู่ข้างนอกหรอก ฮะ คนอื่นไม่ดีนะยังเรายังเดินหนีได้นะแต่ตัวเองไม่ดีมึงจะไปอยู่ไหนอะ ฮะ จริงไหม เหมือนมาสร้างกุฏิคู่นี่แหละอยู่ใกล้กันไม่คิดถึงเวลาทะเลาะกันแล้วมันจะย้ายยังไงวะ จริงไหม มันเที่ยงที่ไหนล่ะ จริงไหม ขนาดผัวเมียมันยังตีกันเลย กูยังขำเลยว่าอยู่ใกล้ๆกัน
ตกลงแยกไหมคะหลวงตา
อ๋อไม่รู้สิ แยกมันก็จะทะเลาะกับกูแล้วนะ <laughs> จริงเอาจริงๆนะคนไม่เคยคิดเรื่องนี้นะ ตอนถูกกันนี่ก็โหอะไรก็ดีหรอก ฮะ แต่ตอนไม่พอใจกันขึ้นมานี่ จะย้ายกุฏิตรงไหน มันไม่ใช่ย้ายง่ายๆไม่มีล้อเหมือนรถนะเว้ย พูดถึงอ่ะ เนี่ย
ตอนนี้ให้เปลี่ยนเยอะ ย้ายคน
จับแยกเนาะ
ค่ะ
นะนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่เที่ยง อย่าไปจริงจังนักเนาะ อะ ไร้สาระมั่งก็จะมีความสุข อย่ามีสาระมากสาระนี่แหละคืออัตตาตัวหนึ่งที่ขังมนุษย์เราอยู่มารยาทนี่อีกอย่างหนึ่งนะ จะไม่ใช่มีมารยาทจนเกินดีเกินงามให้มันพอดี นะ ให้มันพอดีพองาม อย่าลืมความเป็นคนของพวกเรานะ นะ ไม่ใช่ทำเกินคน <laughs> ฮะ นะให้มันพอดี นะให้เป็นกลางๆหน่อยเนาะ ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้มันมีกันทุกคนนั่นแหละมันไม่จริง ความสุขก็ไม่จริงเวลาความสุขนี่ก็คือทุกข์มันลดลง ฮะอารมณ์เนี่ยนะ มันจะต่างกันนะเวลาหิวกับเวลาอิ่มเนี่ย ฮะอารมณ์จะต่างกันมากนะ ตอนอยากกินตอนหิวนี่อะไรก็คว้าแหละ แต่ตอนอิ่มเนี่ยมึง <laughs> นะ มันไม่จริงก็บอกแล้วไงมันไม่เที่ยง ฮะ ตอนอยากได้เนี่ยโอ้ <laughs> จริงไหมล่ะ
ทำอะไรก็ได้
เห็นไหมเห็นความไม่เที่ยงไหมล่ะแล้วมึงก็จริงจังกันนะ <laughs> ฮะ เชื่อไหมท่านเห็นธรรมะท่านเห็นยังไงรู้ไหม เห็นความจริง เห็นความจริงคือเห็นอะไรล่ะเห็นความไม่จริง <laughs> มันไม่จริงสักอย่าง ฮะ แม้แต่ตัวมึงก็ไม่จริง <laughs> เนี่ยเห็นแค่นี้แหละ ฮะ
เราจะเห็นกันหรือเปล่า
<laughs> มันจะเห็นได้ยังไง ในเมื่อมันจริงจังขนาดนี้ตัวกูของกูเนี่ย <laughs> ฮะ ฮะ ตายไม่ถูกใจมันได้เหรอ <laughs> ฮะ จริงไหม เหมือนเขาเห็นหลวงตาทำเนี่ยว่าทำไมหลวงตาต้องทำวุ่นวายใจหากูไม่วุ่นวายหรอก พวกมึงต่างหากที่วุ่นวาย <laughs> กูก็ทำของกูไปอ่ะจริงไหมทำหน้าที่ของกูไปมึงอยากให้กูทำอะไรกูก็ทำถ้ากูทำได้ จริงไหมกูไม่เห็นต้องไปขัดเคืองอะไรเลย จริงๆ กูก็ทำของกูไปมึงอยากให้กูทำอะไรกูก็ทำ มีอย่างเดียวที่กูไม่ทำก็มึงให้กูไปเป็นผัวกูไม่ไป <laughs> กูไม่เอาหรอก <laughs> นะ จำไว้นี่แหละธรรมะ ไอ้ที่พูดกันเนี่ยมันเป็นชื่อของธรรมะแต่ตัวธรรมะจริงๆเนี่ยคือความอยากเนี่ยความทุกข์เนี่ย ฮะ เห็นมายาของจิตตัวเองเนี่ยเห็นความไม่จริงเนี่ย ฮะแต่พวกมึงก็จริงจัง นึกว่ามันจริงก็ไปกอดเอาไงไปยึดเอาไง ฮะ ถึงจะปฏิบัติถูกขนาดไหนถ้ามึงไปยึดมันก็ผิดอ่ะ <laughs> ช่างหัวมันหน่อยเว้ย ช่างหัวมันเนี่ยฮะวางวางวาง นะอย่ามีเหตุผลกันมากถ้าจะปล่อยวางจริงๆอ่ะฮะ อย่ามีเหตุผล <laughs> ถ้ามีเหตุผลมันวางไม่ได้ นะ จำไว้ เพราะว่ามันเหนือเหตุเหนือผลไงธรรมะ มันไม่มีเหตุมีผล มันเป็นเรื่องว่าง ฮะ ถ้ามีเหตุผลมันไม่ว่างหรอก <laughs> ท่านถึงบอกเหนือเหตุเหนือผลเหนือเหตุผลเนี่ยคือเหนือโลก เพราะโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยเหตุผลเต็มไปด้วยความคิดปรุงแต่งด้วยเหตุผลด้วยตรรกะด้วยทฤษฎีด้วยความเชื่อของตัวเอง มันถึงทำลายทิฏฐิทำลายความเชื่อตัวนี้ทำลายเหตุผลของตัวเอง ท่านจะไม่ได้รู้อะไรมากรู้ว่ามันไม่จริงก็เลย <laughs>